สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถอดคอม้านะครับผม ถอดคอม้าเพื่อจะถอด ปีกนกออกเพื่อมาอัดเปลี่ยนลูกหมากใหม่นะครับผม มาเรามาดูการถอด คอม้าออกจากลูกหมากนะครับผมของรถ Honda Jazz นะครับผม เราถอดน็อตโชคออกก่อน
ตัวนั้นใช่ประกอบถูกไหม
อ๋อ เราต้อง ไปก่อน
เอาเชือกมามัดไว้
เดี๋ยวเบิร์ด
อืม
ไปทางไหน
เอารถหมู่มาซ่อม
อารมณ์ซ้ำ
เออไอ้รถเก๋งเนี่ยล่ะถึงแล้วบ่
อ๋อมาแล้วปะ
กำลัง
อ๋อ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่เปลี่ยนลูกหมากไหม
แม่น จะมาจับมันดีหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวว่าร้านอะไรเพิ่งปิดได้ไปนี่
หือ
ร้านอะไรปิดได้
บ่รู้ว่า
ร้านอะไรปิด
ร้านอะไร
แต่เพิ่นว่าเฝ้าก็ นะ
เออมันบ่ฟ้าวหรอกมีรถนะ มีรถมาบ่ นอน
เดี๋ยว เอาอันนี้มันงานยาก งานยากมันก็ต้องยากธรรมดาแล้วก็ต้องทำงานง่ายก่อนนี้ งั้นเอามาประกอบทั้งวันทั้งคืนนะไม่เสร็จ ดูดิรื้อเยอะขนาดนี้ไม่เสร็จเลย ง่ายนะเนี่ย ทีนี้เราก็จะ มันล้น ออกมาพุดๆเลย
ตัวเองฮอนด้าคันนู้นก็
ทีเดียวเลยดิ เราจะคล้องเชือกไว้ครับผมเผื่อมันหลุด เผื่อมันออกแล้วมันหลุดมันกระเด็นครับผมเดี๋ยวกระเด็นลงพื้นเนี่ย ทับขานะครับมันจะทับขา เหตุก่อน ต้องตั้งท่าดีๆนะ ไม่ต้องใส่หน้ากากด้วยนั้นพี่ เสียว ถ้าใส่หน้ากากมันจะไม่แสบ
เอาเชือกมัดไว้ไม่เป็นไร ถ้าไม่มัดไว้เลย
มันเสียวตาไง ไม่รู้อ่ะขันแล้วมันเสียวตา ฟาดแรงแท้
ก็
นะครับผมเรามัดไว้ safety นะครับผม ทีนี้ก็ยกออกได้เลย นะ